นอกจากประเด็นใหญ่ของโลกแล้ว World Wide Life ก็ยังมีประเด็นทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องที่ใกล้ตัวเอามาฝากกันด้วย อย่างในวันนี้ประเด็นเศรษฐกิจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะครับ ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้ชวนจับตาเศรษฐกิจจีนผ่านตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ ซึ่งยังสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนยังเติบโตน้อยกว่าเมื่อปีก่อน และดูจะไม่เติบโตไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์เอาไว้ด้วยนะครับ โดยข้อมูลล่าสุดเพิ่งออกมาหมาดๆในวันจันทร์นี้เลยครับ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีน เปิดเผยการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนในช่วงไตรมาสที่สองที่ผ่านมา โดยระบุว่าเศรษฐกิจจีนเติบโต สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเมื่อปีที่แล้วครับ ตัวเลข สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์และตัวเลขการเติบโตในช่วงไตรมาสก่อนหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดานักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์กันนะครับว่าเศรษฐกิจจีนจะเติบโตในช่วงไตรมาสที่สองได้ถึง ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไตรมาสหนึ่งของปีนี้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจจีนอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ย้อนไปดูอีกตัวเลขหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งปีของปีที่แล้ว จีนมี จี ดี พี โตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถ้าไปดูตัวเลขเหล่านี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสองที่มีการเปิดเผยตัวเลขล่าสุด ต่ำกว่าทุกตัวเลขที่เรายกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขคาดการณ์ตัวเลขการเติบโตของไตรมาสหนึ่งหรือว่าตัวเลขของการเติบโตเมื่อปีที่แล้วทั้งปี ทีนี้เราลงไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ จริงๆถ้าไปดูแยกประเภทจะเห็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ชัดขึ้นว่าตัวไหนกำลังเหยียบคันเร่งให้เศรษฐกิจจีนอยู่ แล้วตัวไหนเนี่ยมีแรงเฉื่อย เอาตัวที่มีแรงเฉื่อยนะครับ เช่นตัวเลขค้าปลีก ค้าปลีกเมื่อเดือนมิถุนายนของจีนโตต่ำ ลงเหลือโต สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่หลายฝ่ายคาดการไว้ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ พอสมควร อีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ยังอยู่ในแดนลบ แม้ว่าจะเป็นแดนลบในอัตราประมาณเดิมก็คือลดลงประมาณ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่เห็นภาพเลยนะครับว่ากำลังเป็นเครื่องยนต์ที่เร่งแรงในเศรษฐกิจจีนก็คือภาคการผลิตอุตสาหกรรมที่โตขึ้น ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงกว่าการประเมินที่รอยเตอร์เคยประเมินเอาไว้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่ว่านี้สอดคล้องกับตัวเลขของสำนักงานศุลกากรจีนครับที่รายงานยอดนำเข้าเดือนมิถุนายนของจีนเมื่อวันก่อนว่าลดลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดส่งออกเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ โดยจีนมียอดเกินดุลการค้าในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ สูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และสูงกว่าในเดือนพฤษภาคมด้วย เมื่อมาดูครึ่งแรกของปีนี้ยอดนำเข้าของจีนเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ยอดส่งออกเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับ จากตัวเลขที่ว่านี้ก็เลยทำให้จีนถูกวิจารณ์จากชาติตะวันตกว่าเกินดุลการค้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าจีนมีข้อได้เปรียบด้านการค้าเพียงฝ่ายเดียว ทำให้สหรัฐและก็หลายประเทศในยุโรปมีการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนหลายประการ ขณะที่อีกตัวเลขหนึ่ง ที่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือตัวเลข ที่มาจาก China Media Group ระบุว่าในช่วงครึ่งปีแรกยอดผลิตรถยนต์และยอดขายรถยนต์ของจีนเติบโตได้ดีครับสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนหรือว่า ซี เอ เอ เอ็ม ระบุว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมามีการผลิตรถยนต์ในจีนสูงถึง สิบสามจุดแปด ล้านคันเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยยอดขายเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสี่ ล้านคันมีการผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ สี่จุดเก้า ล้านคันเพิ่มขึ้น สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะครับขณะที่ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนเป็น สี่จุดเก้า ล้านคันโดยรถยนต์พลังงานใหม่มีส่วนแบ่งการตลาดในประเทศจีนสูงถึง สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบรนด์จีนเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มขึ้น แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรองเลขาธิการ ซี เอ เอ เอ็ม บอกว่ายอดการผลิตและยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศมีจำนวนเกินกว่า สามสิบ ล้านคันการส่งออกรถยนต์เติบโตอย่างรวดเร็วกระตุ้นการเติบโตของตลาดโดยรวมขณะที่ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบรนด์จีนเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เติบโตอย่างรวดเร็ว ซี เอ เอ เอ็ม ระบุว่าในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นโยบายพิเศษต่างๆเช่นการส่งส่งเสริมการค้าและการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานในชนบทจะช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์แข่งขันการพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น นี่คือตัวเลขยิบย่อยที่เป็นตัวเลขลงลึกในเชิงรายละเอียดให้เห็นภาพกันนะครับว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าดูเหมือนว่าในประเทศจีนค่อนข้างซบเซาแต่ว่าการส่งออกมานอกประเทศค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วทีนี้กลับมาที่ จี ดี พี ไตรมาสสองของจีนที่เปิดเผยมาล่าสุดและถูกระบุว่าโตต่ำกว่าคาดคือโตอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็มีความเห็นจากสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนที่เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาระบุว่าทางการจีนคงจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อกระตุ้นตลาดภายในประเทศพร้อมทั้งเสนอให้มีการส่งเสริมให้เกิดภาวะที่เอื้อต่อการฟื้นฟูและเติบโตของเศรษฐกิจจีนเองเพื่อให้การพัฒนาเศรษฐกิจของจีนเป็นไปอย่างยั่งยืนโดยการเปิดเผยตัวเลขครั้งนี้ทางการจีนไม่ได้เปิดแถลงข่าวแต่เชื่อว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือว่าในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะมีความชัดเจนถึงทิศทางเศรษฐกิจจีนมากขึ้นนะครับเนื่องจากเพิ่งเป็นวันเริ่มต้นการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่สามซึ่งมีการจับตาตั้งแต่การที่ทางการจีนอาจมีมาตรการอัดฉีดหรือผลการประชุมนี้อาจไปไกลกว่านั้นถึงขั้นการปฏิรูปเพื่อกอบกู้เศรษฐกิจจีนหรือไม่ซึ่งที่ผ่านมาการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่สามเคยเป็นการประชุมปิด ที่นำไปสู่การผลักดันการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญในประเทศจีนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เติ้งเสี่ยวผิงอดีตผู้นำจีนเคยใช้การประชุมครั้งนี้ประกาศทิศทางจีนใหม่ที่ต้องการให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและเปิดประเทศสู่ประชาคมโลกหรือว่าในการประชุมเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับผลการประชุมครั้งนั้นกำหนดทิศทางของจีนที่เน้นเรื่องการจัดสรรทรัพยากรเพื่อเข้าสู่ตลาดเสรีโดยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจและสังคมในการประชุมในครั้งนั้นด้วยซึ่งคำถามตอนนี้ก็คือ การปฏิรูปที่หลายคนจับตาว่าจะเกิดขึ้นจากการประชุมที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้มันจะเป็นการปฏิรูปขนาดใหญ่แค่ไหน ซึ่ง การประเมินคำตอบในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าการปฏิรูปที่หลายคนจับตาว่าจะเป็นผลลัพธ์การประชุมในช่วงสัปดาห์นี้ของจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดภาพการเปลี่ยนแปลงใหญ่ขนาดนั้นนะครับคนที่พูดเรื่องนี้แล้วก็อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือสื่อทางการจีนเองครับโดยหนังสือพิมพ์ People Daily สื่อทางการจีนเผยแพร่บทความของคอลัมนิสต์คนหนึ่งที่นิยามว่าการปฏิรูปนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนทิศทางและการเปลี่ยนผ่านนั้นไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนสีนะครับนี่ก็เป็นคำเปรียบเปรยที่อาจจะสะท้อนให้เห็นว่า ผลลัพธ์จากการประชุมในช่วงสัปดาห์นี้ที่หลายคนจับตาว่าจะเป็นการประชุมที่น่าจะมีการออกมาตรการออกนโยบายเพื่อ เปลี่ยนแปลงรูปแบบ ไปจนถึงการปฏิรูปเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่การปฏิรูปในระดับใหญ่ขนาดนั้นโดยนักวิเคราะห์มองว่าทางการจีนคงจะหามาตรการบางอย่างเพื่อปฏิรูปภาคอสังหาริมทรัพย์ลดข้อบังคับเกี่ยวกับการโยกย้ายถิ่นฐานในประเทศจีนและคงจะต้องหาทางเพิ่มการจ้างงานที่มีทักษะแรงงานสูงเพื่อรองรับกลุ่มบัณฑิตจบใหม่ ซึ่งถ้าจะไปไกลถึงการปฏิรูปจริงเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการปรับอัตราการจัดเก็บภาษีใหม่ด้วยเพื่อให้มีรายได้มาจัดการกับภาระหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่นในประเทศจีนแต่อย่างที่บอกแหละครับหลายคนมองว่าผลการประชุมนั้นน่าจะไม่ใช่ผลของการปฏิรูปที่เป็นลักษณะใหญ่ถึงขนาดนั้นไม่ได้ไปไกลถึงการปฏิรูปแบบสุดขั้วแบบนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนนโยบายแบบกลางๆนะครับเช่นการส่งเสริมให้อุตสาหกรรมเข้าสู่อุตสาหกรรมไฮเทคมากขึ้นหรืออาจมีมาตรการสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมครับ อ่า นี่ก็เป็นโจทย์ทางเศรษฐกิจของจีนที่คิดว่าสัปดาห์นี้อาจจะได้เห็นมาตรการของรัฐบาลจีนที่น่าจะเข้ามามีบทบาทในการกระตุ้นหรือฟื้นฟูเศรษฐกิจจีนให้เติบโตมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับหลังจากที่ตัวเลขล่าสุดออกมาโตครับแต่โตต่ำกว่าที่คาดการณ์โตต่ำกว่าตัวเลขก่อนหน้าด้วย ก็ต้องจับตากันต่อไปนะครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.